การทำรังผึ้งโพรง นะอย่างง่ายๆนะครับ เราก็หาไม้มา ยาวประมาณ สี่สิบ ถึงห้าสิบ เซนนะครับ ในด้านหน้าก็กว้าง สามสิบ เซน นะพื้นก็ กว้าง สามสิบ เซนเหมือนกันนะครับ อืมก็ตอกไป ฝา ก็ใหญ่หน่อย ดูด้าน ด้านในของฝานะครับ เราก็ประดิษฐ์ที่สำหรับให้ ผึ้งมาเกาะทำรังนะครับ อ่า อ่าคราวนี้เราก็ มีฝา ด้านหน้าเจาะรู ที่ผึ้งเข้าเปิดออกได้นะครับ เราไม่ต้องไป ตอกอะไรให้มันแน่นหนามากนะครับไม่ต้องไปจับส สกรูน็อตให้มันแน่นหนา เวลาจะ เอาไปใช้ก็ ปิดฝาลงไป และ หาวัสดุ ที่กันน้ำได้นะครับ วัสดุที่กันน้ำได้เช่นเอากระเบื้อง เอามา ปิดไว้ข้างบน นะของผมนี่กระเบื้องยังไม่มีผมก็ใช้ กล่องโฟมนี่ครับ กล่องโฟมปิดไว้ก่อนได้นี่ กล่องโฟมนะครับ และเราก็ ไปทำฐานอ่า ทำฐาน เอาเราไปวางไว้ตาม สวนนะครับ แค่นี้ก็ สำเร็จนะครับ เราก็คราวนี้เราก็รอแค่นั้นนะ ว่าเมื่อไหร่ผึ้งจะเข้า ผมเคยใช้ยางรถยนต์ทำนะครับ ผึ้งก็เข้ามาเยอะแยะไปหมดนะเพราะในสวนผม มีต้นไม้มีดอกไม้ มีผึ้งเยอะครับ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ